ย้อนอดีตไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปรากฏชื่อเมืองภูงา หรือกราภูงา ซึ่งขึ้นอยู่กับเมืองนครศรีธรรมราช เมืองที่ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลอันดามัน จากภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสินแร่ จึงมีชาวต่างชาติเข้ามาบุกเบิกทำเมืองแร่ดีบุกกันอย่างกว้างขวาง ชาวต่างชาติจึงออกเสียงชื่อเมืองภูงา เป็นพังงา ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมืองพังงาเป็นที่รวบรวมไพร่พลที่อพยพมาจากศึกพม่าเผาทำลายเมืองถลาง เกิดเป็นชุมชนขนาดใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำพังงา กลายเป็นเมืองท่าที่มีการติดต่อซื้อขายกับต่างเมือง ส่วนในการทำเหมืองแร่ในสมัยนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการทำเหมืองบนภูเขา โดยจากสภาพภูมิประเทศที่มีภูเขาน้อยใหญ่ล้อมรอบ จนกลายเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่า พังงา เมืองสวยในหุบเขา และจากผลการจัดอันดับจังหวัดแห่งความสุขของหลายๆ องค์กร จังหวัดพังงา มักเป็นจังหวัดต้นๆของประเทศไทย ที่มีประชากรอยู่และมีความสุข
ด้วยความที่จังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่อยู่ติดชายทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ซึ่งมีทั้งทะเลภูเขา น้ำตกป่าไม้ ป่าชายเลน มีภูมิประเทศที่สวยงาม และภูมิอากาศที่สดชื่น ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทำให้ประชาชนชาวพังงามีสุขภาพที่ดี จังหวัดพังงาครับได้จัดระบบบริการสุขภาพครอบคลุมทั้งระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ เพื่อเชื่อมโยงระบบการส่งต่อที่มีคุณภาพ มีผลงานเด่นๆ เช่นการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ โดยมีอำเภอตะกั่วป่า เป็นอำเภอต้นแบบ เนื่องจากมีเครือข่ายบริการปฐมภูมิเต็มพื้นที่ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผ่านการประเมินรพสตติดดาว100% มีการพัฒนาระบบการสาธารณสุขทางทะเล เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่น และการเข้าถึงของผู้ประสบเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะให้เป็นความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวระดับโลก ที่จะเข้ามาในพังงาในอนาคต
อำเภอตะกั่วป่าเดิมเรียกว่า เมืองตะกั่วป่า หรือเมืองตะโกลา ในอดีตเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องเทศ และเป็นเมืองท่าสำคัญทางฝั่งทะเลด้านตะวันตก มีความเจริญรุ่งเรืองมาพร้อมกับเมืองนครศรีธรรมราช และเมืองไซบุรี จากประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก่อให้เกิดอารยธรรมที่หลากหลาย ที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งทางด้านวัฒนธรรมประเพณี เมืองเก่า อาหาร และการแต่งกาย ปัจจุบันอำเภอตะกั่วป่า มีชื่อเสียงโด่งดัง ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก คือ เขาหลัก
อำเภอตะกั่วป่าเป็น1ใน8อำเภอของจังหวัดพังงา มีประชากรประมาณ 50,000 คน ด้วยอำเภอตะกั่วป่านะครับเป็นจังหวัดมาก่อนทำให้มีส่วนราชการที่สำคัญเพิ่มเติมมาจากอำเภออื่น เช่นศาลอัยการ ราชทัณฑ์นะครับ หรือว่าคลังธนารักษ์นะครับ ในส่วนนี้สภาพพื้นที่โดยทั่วไปก็เป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ มีที่ราบชายฝั่งทะเล ชายฝั่งแม่น้ำ มีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะ ในเขตเมืองเก่านะครับ หรือว่าในย่านค้าขาย โดยเราให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกกลุ่มวัย ฝ่ายปกครองมีส่วนร่วมในการป้องกันและควบคุมโรคนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ดูแลคุณภาพชีวิตผู้ชรานะครับ โดยนำปัญหาสำคัญ ผ่านทางคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือที่เราเรียกกันว่าพชอ.นะครับ
บางนายศรี เมืองที่ผสมผสานสังคมเมืองกับสังคมชนบท มีพื้นที่ทั้งที่ติดกับชายฝั่งทะเล และถนนสายหลัก ซึ่งเป็นย่านธุรกิจการค้า ตำบลบางนายศรี ประกอบด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน2แห่ง คือรพสต.บ้านบางนายศรี และรพสต.บ้านบางใหญ่ โดยในส่วนของรพสต.บ้านบางนายศรี รับผิดชอบ5หมู่บ้าน มีจำนวน 2,557 หลังคาเรือน และ 2,058 ครอบครัว มีประชากร 6,000 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง แม่บ้าน และค้าขาย ร้อยละ 95 นับถือศาสนาพุทธ รพสต.บ้านบางนายศรี สถานบริการระดับปฐมภูมิ ของชาวบางนายศรี มีบทบาทในการให้บริการ ทั้งทางด้านการรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค และการฟื้นฟูสภาพ มีบุคลากรรวม 6 คน มีนายวิษณุวรรณวงศ์ เป็นผู้อำนวยการ นางรุ่งรังสีจินดา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางวราพร หงอสกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางกมลขวัญ จุลเสน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางกันนิกา ขอสกุล เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน และนางสาวชนทิชา ตรีบุรุษ แพทย์แผนไทย รพสต.บ้านบางนายศรี เป็นเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ ร่วมกับรพสต.บ้านบางใหญ่ ที่มีทีมสหวิชาชีพครบทุกสาขา จากรพสต.ทั้งสองแห่ง และโรงพยาบาลแม่ข่าย คือโรงพยาบาลตะกั่วป่า มีนายแพทย์ชาญกิจ วัฒนไวฑูรย์ชัย เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ประจำเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ รพสต.บ้านบางนายศรี มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอก รวมถึงจุดบริการภายในรพสต.จนผ่านการประเมิน เป็นรพสต.ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2565 มีผลงานดีเด่น ทั้งทางด้านบริหาร งานวิชาการและพัฒนาคุณภาพ งานสนับสนุนบริการและเวชปฏิบัติ งานตามยุทธศาสตร์ กระทรวงสาธารณสุข และการพัฒนางานวิจัยที่สอดคล้องกับปัญหาสำคัญของพื้นที่
โรงพยาบาลตะกั่วป่าในฐานะที่เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายได้จัดบริการระดับ สุขภาพแบบปฐมภูมิให้กับรพสต.ทุกแห่งในเขตอำเภอตะกั่วป่านะครับรพสต.บ้านบางนายศรีเป็นรพสต.ที่มีความโดดเด่นนะครับในแง่ของการจัดบริการแบบใกล้บ้านใกล้ใจนะครับก็ จัดบริการได้ดีทั้งในหน่วยบริการเองรวมถึง ในชุมชนนะครับก็ทำให้สามารถลดความแออัด ลดระยะเวลารอคอยนะครับทั้งผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลตะกั่วป่าเนี่ย <coughs> ได้เป็นอย่างดี สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผลการบริการโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของติดบ้านติดเตียงเนี่ยครับทำให้ผลลัพธ์ของการบริการผู้ป่วยสามารถกลับมาฟื้นฟู สุขภาพฟื้นฟูร่างกายดำรงชีวิตปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับก็ผลงานก็เป็นที่น่าชื่นชมของทุกฝ่ายครับ
ในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 รพสต.บ้านบางนายศรีร่วมกับอสม.เทศบาลตำบลบางนายศรีผู้นำชุมชน จิตอาสา ทีมป้องกันและควบคุมโรคของอำเภอตะกั่วป่าร่วมกันคัดกรองค้นหา ผู้ติดเชื้อ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงส่งเข้ารับการกักกันณ local quarantine ส่วนผู้ป่วยส่งเข้าบำบัดรักษาณโรงพยาบาลสนามต่อมาได้ปรับเปลี่ยนระบบเป็นการรักษาดูแลผู้ป่วยณศูนย์พักคอย Home Isolation หรือการดูแลผู้ป่วยที่บ้านทำให้สถานการณ์ของโรคโควิด -19 ของตำบลบางนายศรี ลดลงอย่างรวดเร็วและคลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติครับ
จากหลากหลายความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ส่งผลให้รพสต.บ้านบางนายศรี มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นหลายประการ ในการดูแลประชาชนชาวบางนายศรีทั้งกลุ่มดี กลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วย รวมทั้งทุกกลุ่มโรค โดยให้ความสำคัญกับประชาชนในทุกสิทธิการรักษา อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง จากปัญหาสุขภาพในพื้นที่ ที่ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมรพสต.บ้านบางนายศรี จึงให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตามหลัก 3 อ 2 ส โดยในด้านการส่งเสริมการออกกำลังกาย ซึ่งประชาชนชาวบางนายศรีได้รับโอกาสที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาทั้งทางด้านสุขภาพของเทศบาลตำบลบางนายศรี มีการพัฒนาโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ โดยเทศบาลตำบลบางนายศรี ซึ่งเป็นสถานที่ออกกำลังกายขนาดใหญ่ รองรับการออกกำลังกายของชาวบางนายศรีได้อย่างเพียงพอ จนได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการ 1 จังหวัด 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 โครงการต้นแบบ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธี บรมราชาภิเษกจังหวัดพังงา
สำหรับภารกิจในด้านการดูแลสุขภาพ นะครับทางเทศบาลเอง มีนโยบายในการร่วมกับ หน่วยงานสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางรพสต.บางนายศรี และก็สาธารณสุขอำเภอตะกั่วป่าในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆในการส่งเสริมให้มีทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นในการสร้างสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เป็นสถานที่ให้ทุกคนไว้ออกกำลังกาย ในส่วนของโรงเรียนอสม.นะครับเราก็ได้บุคลากรจากทางโรงเรียนนะครับมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันในเรื่องของการลงเยี่ยมให้ความรู้กับผู้ดูแลผู้สูงอายุให้ความรู้กับผู้ดูแลผู้พิการ การดำเนินการโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ หรือว่าการดำเนินโครงการโรงเรียนอสม.สำหรับการดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงนะครับทางเทศบาลเองก็ดำเนินการในการจัดให้มีอาสาบริบาล นะครับเพื่อที่จะดูแลกลุ่มผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง พร้อมกับได้ดำเนินการโครงการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ Long Term Care ร่วมกับพี่น้องชาวอสมร่วมกับรพสตบางนายศรี นะครับลงไปเยี่ยมพี่น้องผู้สูงอายุ ซึ่งมีติดบ้านติดเตียงนะครับโดยโครงการนี้เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2560 ผมเชื่อเหลือเกินว่าก็จะเป็นการสร้างปัจจัยเอื้อ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีสุขภาวะที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพื่อจะได้นำสู่บางนายศรีเมืองแห่งความสุขอย่างแท้จริง
การพัฒนารพสตบ้านบางนายศรี ในด้านการแก้ไขปัญหาสุขภาพของประชาชน ผ่านการจัดทำโครงการกองทุนสุขภาพตำบลอย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่วนการพัฒนาทางด้านกายภาพ ได้ก้าวข้ามข้อจำกัดในการขาดแคลนงบประมาณไปอย่างสิ้นเชิงรพสตบ้านบางนายศรีได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงและพัฒนา นอกเหนือจากเงินนอกงบประมาณและงบลงทุน เช่น การก่อสร้างอาคารประชาร่วมใจพัฒนา ซึ่งเป็นที่ทำการและโรงเรียนอสม ของบ้านบางนายศรี ได้รับการสนับสนุนรับงบประมาณกว่า 500,000 บาท จากชมรมอสมรพสตบ้านบางนายศรีและภาคเอกชน และการปรับปรุงห้องบริการภายในรพสต ให้ทันสมัยและได้มาตรฐาน เช่น ห้องอุบัติเหตุและห้องฉุกเฉิน ห้องตรวจรักษา ห้องส่งเสริมสุขภาพ ห้องทันตกรรม ห้องแพทย์แผนไทย และห้องสุขา รวมทั้งการจัดสิ่งแวดล้อมภายนอกให้ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพ และสถานที่ทำงานน่าอยู่ ก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนส่วนหนึ่ง จากการบริจาคจากภาคเอกชน และจากการจัดวิ่งของชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงา
ครับกำลังใจที่สำคัญอย่างหนึ่งสำหรับบุคลากรรพสตบ้านบางนายศรีคือเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เรา เริ่มต้นจากการที่ทำให้เห็นทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวบางนายศรีพร้อมทั้งเรามีการพัฒนารพสตบ้านบางนายศรีมาอย่างต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายจากที่เฝ้ามองก็เปลี่ยนมาร่วมพัฒนา สะท้อนผลลัพธ์ที่ดีคุณภาพชีวิตของชาวบางนายศรีสู่บางนายศรีเมืองแห่งความสุขครับ
บางนายศรีเมืองแห่งความสุข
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 บางนายศรีเมืองแห่งความสุข